เขาไม่รู้ว่าสีโอเค
หลบซ้ายให้หน่อยขอบคุณมาก มาช้าแต่มานะ
อาทิตย์หน้าคืออะไร
อุ๊ยขอโทษขอโทษ
ใกล้จริงๆใกล้แล้ว แล้วเขาก็ยัง
พี่สาว
อาทิตย์หน้าคุณปิดเทอมแล้วพอเปิดเทอมเนี่ยน้องก็ไป
เออ
อ่ะ อีกสองนาทีนะ อีกสองนาที
เหมือนเด็กทั่วไปที่แบบไปโรงเรียนแล้วร้องไห้กลับบ้านไปบอกแม่อะไรประมาณนี้
คือร้องก็ร้องอ่ะมันก็เป็นมันเป็น part หนึ่งของ มันเป็นเรื่องปกติอ่า มันเป็นส่วนหนึ่งของการปรับตัวของเขาอย่างเงี้ยค่ะก็ ก็ไม่ได้ว่าแบบเห็นลูกร้องแล้วแม่ใจจะสลายอะไรเงี้ยไม่ใช่คือมันเพราะว่ามันเป็น
เป็น moment ที่แม่ต้อง
มันเป็นเรื่องปกติ
อืม
เขาต้องเจอ
ครับ
ด้วยด้วยความที่เขาเป็นเป็นเกลอะค่ะเกลเขาจะมี มีแววไปทางไหนคะร้องหรือว่าจะแบบมีความสุขกับการที่แบบได้เจอเพื่อนๆที่โรงเรียน
เอ่อคิดว่าวันแรกๆน่าจะตื่นเต้น เพราะว่าตอนที่ไปสอบ
เอา
เออ
ทำไมอ่ะ
พี่สายร้องเหรอครับพี่ยุ
เอางั้นคุณก็เคยร้อง
เออ
งานงานแซวกันเองแล้วทีนี้
แต่เกลจะโดดเด่นเรื่องเต้นมากกว่าใช่ไหมครับแม่
คือคิดว่าช่วงแรกอ่ะ อาจวันแรกๆอาจจะยังไม่ร้องแต่ว่าชมว่าเด็กทุกคนจะเริ่มปกติพอเหมือนพอพ้นไปสักพักหนึ่งแล้วเขาเข้าใจว่าอ๋อการไปโรงเรียนต้องไปทุกวันเหรอวะ
ครับ เออ
แล้วเริ่ม get แล้วว่า
อืม
อ๋อมันต้องตื่น
เออ
นั่นแหละแต่หมายถึงว่า you ต้องทำแบบ เป็น routine อ่ะ
อ๋อ
เออ เออ เราเตรียมดูแลน้องที่โรงเรียนหรือยังลูก
เอ
อ๋อเกี่ยวกับก่อนใช่ไหม
เขาก็รู้เขาก็แค่เนี่ยเขาก็ถามน้องไปเมื่อไหร่แต่ว่าช่วงปีแรกๆเนี่ยน้องจะยังอยู่ตึกเด็กเล็ก คนละใช่แต่เดี๋ยวเดี๋ยวอีกสักสองสามปีเขาก็คงไล่ตามกันแล้วก็ได้เจอกัน
ครับ
ตื่นเต้นไหมคะว่าพี่น้องจะได้แบบไปโรงเรียนพร้อมกันโรงเรียน
น้องจะไปโรงเรียนแล้วตื่นเต้นไหม
คุณตื่นเต้นไหมน้องจะได้ไปโรงเรียนคุณอ่ะ
ไม่ตื่นเต้น พี่โช เราขออีกเรื่องหนึ่งครับ ไปเมืองคาน feedback ดีมากครับสำหรับปีนี้
จริงเหรอคะ
ครับจริงเออ แล้วหลายๆคนมองว่าพี่ชมจะปิด แบบว่าไม่อาจจะไม่ได้แบบเขาบอกว่าปีนี้แบบแม่ทำถึงทำสุดอะไรเงี้ยอาจจะเป็นการปิด job ของแม่แล้วผมแบบว่าแม่แบบเริ่มอิ่มตัวกับการไปคานแล้วนี่จริงไหมครับ
คือยัง ไม่ได้คิดว่าอิ่มหรือว่าไม่อิ่มก็คือ มองว่า หนึ่ง ทำแล้วยังมีความสุขอยู่ไหม
อืม
ใช่ไหมคะก็ยังมีความสุขอยู่นะคะ สองก็คืออ่ะอันนี้ก็คือถ้าพูดกันแบบ business เนาะแบบตรงๆก็คือว่าถามว่าทำแล้วยังตอบโจทย์ในแง่ของ business
อืม
หรือเปล่าหมายถึงว่า หมายถึงว่า
ลูกค้าอะไร
การตอบแทนหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยในภาพรวมอ่ะของ ของงานชมอ่ะ
อืม
มันยังตอบโจทย์อยู่ไหมถ้ามันยังตอบโจทย์อยู่ชมก็รู้สึกว่าชมก็ยังไม่ได้มีเหตุผลอะไรที่ ที่จะวางเออนอกจากว่ามันไม่มีความสุข
ที่จะ ครับ
เออแต่ว่าณวันนี้ก็รู้สึกว่า ก็ happy ดีค่ะ
อืม
สำหรับชมคือคานมันก็เป็นอะไรที่ เหมือนมันเป็นเหตุเรียกว่าอะไร เหมือนเป็นอะไรที่มันเป็นประเพณีส่วนตัวนะประจำปีของชม
อืม ใช่ใช่ครับ
ที่ทำให้ชมอ่ะ พยายามที่จะ keep up แล้วก็เป็นตัวเองในเวอร์ชั่นที่
เออ ที่ดีที่สุด
ดีที่สุด ในปีนั้นอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็
อืม
เรียนรู้แล้วก็ปีต่อไปก็คือมันเหมือนมันเป็น มันเหมือนเป็น marker อะไรบางอย่างให้ชมอ่ะแบบ เออ challenge ตัวเองแล้วก็พัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆอะไรเงี้ย
ใช่ แม่แต่สำหรับปีนี้แม่เอาอยู่ทุกชุดเลยมีปัญหามีอุปสรรคอะไรไหมครับเพราะว่าแม่ไปเดินพรมแบบติดกันเลยแบบหลายวันอะไรอย่างเงี้ยปกติแม่จะมี
อืม
อุปสรรคมันก็ก็ก็มีแหละค่ะมันก็มันก็มีบ้างแต่ว่ามันก็เป็นเรื่องหลังบ้านที่แบบว่าคน
พักบ้าง อืม
อาจจะจะไม่ได้เห็นเช่นว่า คือบางทีพอเรา Not yet
<laughs>
คือพอเหมือนโปรเจกต์มันใหญ่เนาะ
ครับ
เออแน่นอน partner มันก็มีเยอะแล้วก็งานที่เราต้อง deliver หรือว่าเรื่องของตารางเวลาเรื่องของการพยายามที่จะ จัดสรรให้วันที่เราอยู่อ่ะเราได้เนื้องาน
อืม
หรือว่าได้ deliver partner ของอะไรเงี้ย
แต่สิ่งที่เตรียมไปได้เสิร์ฟหมดเลยใช่ไหมครับแม่
ก็ได้เสิร์ฟหมดแต่ว่ามันก็จะฝืดขึ้นคอนิดนึงว่าแบบ
ชงชุดอะไร
เออมันก็มีเรื่องของเวลาเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วมันก็อาจจะไม่มีวันช่วงที่แบบได้พักหายใจเพราะว่าการพักอยู่เฉยๆก็เป็นค่าใช้จ่าย
เออ
อื
เออเพ
<laughs>
ม
ราะว่าคานเป็นโปรเจกต์ที่แบบแพง
มีคอนทงคอนเทนต์กลับมาไหมคะ คอนเทนต์กลับมาไหมคะถ่ายคอนทงคอนเทนต์ vlog แม่มีอะไรอย่างงี้บ้างไหม
vlog ของแม่มีจะมีให้เห็นไหมครับ
คอนเทนต์กลับมา
vlog ของพี่พี่ชมไปถ่ายอัดอะไรอย่างเงี้ยมีป่ะจะมีปล่อยให้เห็นยังครับ
vlog อะไรอย่างเงี้ย วันว่าง
อ๋อ ยังไม่ได้คุยกับเจ้าอู๋เลยว่าถ่ายอะไรไว้บ้างหรือเปล่า
เออ อ๋อแต่ว่ามีถ่ายเก็บไว้ใช่ไหมครับพี่
อืม
ปกติก็ถ่ายไปเรื่อยๆแต่ว่าไม่แน่ใจว่าจะได้เนื้อพอที่จะมาปั้นเป็น
เออ
เป็นบล็อกหรืออะไร
อืมแต่แม่ก็ติดหนึ่งในสิบห้าคนของคนไทยแบบต่างประเทศที่แบบสวยสุดในงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะแม่
ที่ ใช่
ขอบคุณค่ะก็ไม่รู้ใครเป็นคน
ตั้ง
จัด
ให้คะแนน
มา
อันดับใช่ไหม
เนาะก็ว่ากันไปค่ะ
เอออืมแม่ได้เห็นคนไทยบ้างไหมคะแบบแบบดาราไทยไปยีอะไรอย่างเงี้ย
เห็นค่ะก็ได้ก็เจอบ้างค่ะบางคนก็เจอตรงคมๆเลยอะไรอย่างเงี้ยก็มีค่ะใช่
อืมปีหน้าจัดเต็มอยู่เนาะ
ปีหน้าก็ ถ้าไม่ได้มีอะไรผิดพลาดอะค่ะถ้าไม่ได้มีแบบ
อืม
อะไรที่แบบ มันเป็นอุปสรรคจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เราติดตาม
แต่ว่าปีนี้แม่ได้กระทบใครที่มันเป็นแบบที่แม่ไม่เคยเจอหรืออะไรอย่างเงี้ยคนใหม่ๆบ้างไหมครับ คนดังอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าก็เจอปกติอยู่แล้ว
อ๋อ ใช่มันไปคานมันก็เจอ
เออ
ใช่
ได้ครับโอเคครับขอบคุณครับ